มานี่มังกรไง ง่ายมาก
อ่ะเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
มานี่มังกรง่ายมาก
ม้านิลมังกร
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ประวานทำอะไรครับเนี่ย
ให้หันมา
โอ้โห เละหมดแล้วมั้งอุ้ยทำไมน้ำมันดำอย่างเงี้ยมองเห็นปลาไหมเนี่ยฮะ
นี่
ไหนครับอาหารปลา
นี่เลย
โอ้โหโรยไปเลย มีปลาอะไรบ้างครับเนี่ยรู้ปะ อันเนี้ยที่
ปลาบูทอง
ไหนปลาบูทอง
นี่ไงว่าอยู่เนี่ยข้างใต้สุดเด็ดตัวใหญ่
โอ้โหข้างใต้
มีตัวเล็กด้วยนะนู่น
ไหน อ๋อปลามะลายปลามะลายเรียกปลามะลาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆอยู่เชียงร้อน
อะไรนะ <laughs> คุณมาแบบสไปเดอร์แมนนี่ขอทีขอทีแบบสไปเดอร์แมนเนี่ยทุ่มหนึ่งสองสามเฮ้ยชึบ แล้วย่อด้วยดิย่อย่อเออแบบนี้นะเอาใหม่นะเอาใหม่โอเค
อ่ะโอ้เอามาอีกเหรอ
สามเฮ้ยชิง
สวัสดีครับน้องอยู่เชียงร้อน
<laughs> สวัสดีครับน้องๆดื่มน้ำชาร้อนๆนี่
พ่อโบ๊ทช่วยแปล
ใช่แล้ว
ทำอะไรครับ
ประวานอยากได้โทรศัพท์ใช่ไหมพ่อก็จะจัดโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้โอเคไหมโทรศัพท์เคลื่อนที่อ่ะ รู้จักปะ รู้จักไหมครับ
รู้
อ่ะ มันก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์โทรศัพท์เคลื่อนที่กัน
โทรศัพท์เคลื่อนที่คือโทรศัพท์ธรรมดานั่นแหละแต่อันนี้โทรศัพท์กระดาษ
อ๋อโทรศัพท์กระดาษมันใช้อะไรบ้างอุปกรณ์นะครับ
เชือก
เชือกอันนี้เชือกถูกไหม เชือกใช่ไหม โอเคนะแล้วก็ที่เจาะแบบไหนอ่ะ
ที่เจาะดินสอไง
อ๋อดินสอโอเคแล้วก็อะไรอีกต้องใช้อะไรอีก
แก้วน้ำกระดาษสองอัน
โอเคแก้วน้ำพ่อเตรียมไปแล้วนี่แก้วน้ำ
ไม่ใช่แบบนั้น เป็นกระดาษ
อ้าว แล้วจะ
แล้วแก้วอะไรอ่ะ
ก็ยังงงอยู่เพราะประวานบอกให้เตรียมแก้วน้ำสองอันนี่ก็เตรียมแก้วน้ำสองอันเป็นพลาสติกพลาสติกใช่ไหม
กระดาษ
เป็นพลาสติกใช่ไหม
กระดาษ
แก้วกระดาษเอาที่ไหนอ่ะ
โอ้ที่โรงเรียนยังมีเลย
อ้าว เดี๋ยวพอลองไปหาให้แล้วกันโอ้ตายแล้ว
อ่ะตอนนี้เรามีอะไรก่อนเรามีเชือก
เชือก
เรามีเชือกแล้วหนึ่งอย่างเราขาดอะไรครับ
แก้วกระดาษ
แก้วกระดาษนะครับเดี๋ยวพ่อไปหามาให้นะครับรอแป๊บนึง
จะ
มาแล้วครับแก้วกระดาษ test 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 test
ไม่รู้เรื่อง
นี่ใช้แก้วนี้ได้ไหม
อันนี้คือแก้วอะไรครับ
แก้วพลาสติกเพราะว่าได้นะลองฟังดูวันลองฟังดูมันจะปิดหู ได้ไหมอ่ะลอง test ได้ไหม อ่ะลองดูเดี๋ยวพ่อเจาะรูให้นะสองรูตรงนี้นี่เดี๋ยวลองดู
ทำยังไงต่อเจาะรูก่อน
แล้วก็เจาะรูก่อนเดี๋ยวมา
โอเคอ่ะไปพ่อไปเจาะรูมา
นี่เจาะรูแล้วครับเป็นรูแล้วทำยังไงต่อประวานต้องให้ประวานสอนเพราะว่าประวาน
เจาะรูตรงไหนครับ
ใช่ปะ เจาะรูก้นมันแล้วก็ทำไงสอดเข้าไปเหรอ อ๋อ ได้ไหมเฮ้ยสอดได้จริงด้วย
แล้วก็ทำซูม
แล้วทำยังไงต่อครับ
ทำใหญ่ๆไม่เพื่อไม่ให้มันหลุด
อ๋อเขาทำปมมัดปมไม่ให้มันหลุดใช่ไหมครับ
พอร้อยเรามาปุ๊บมัดเป็นปมแบบนี้
เราก็ตัด
แล้วทำยังไงต่อครับโอ้ย
ตัดเลยโอ้ยเบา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 หนูยังเด็กไปแล้วปมใหญ่ไหมปมใหญ่ไหมหรือปมนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงวานอยากเอายาวแค่ไหน แค่นี้เองเหรอมันก็สั้นอ่ะเด็ก
เอายาวกี่เมตร
เอาแค่นี้เหรอ
เอากี่เมตรดีครับ
เอายาว
อ่ะวานลากไปวานลากไปลากไปเลยโอเคพอจับไป
จับไป
แม่ตามไปเอาไปเอายาวแค่ไหน
ยาวแค่ไหน
สุดไปทางเลยเหรอสุดไปเลยเหรอพอยัง
พอยัง
พอยัง
พอยัง เฮ้ยเฮ้ยยาวมากแล้วนะเลยบ้านออกไปแล้วนะพอยังพอยัง ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยเผื่อดูนี่ว่ามันจะได้จริงเปล่าเอายาวสุดทางเลย
เอา
ทางเลยนะ
ทางเลยนะ
ทางเลยนะทางเลยนะ
ทางเลยเหรอครับ
ทางเลยนะ
ชนชนชนพอพอพอ ดูซิยาวถึงไหน
โอ้ยาวมากตัดก่อนตัดก่อน มาวานมาตัดแล้ว อันนี้ยาวมากวานลองจับดูดิยาวแค่ไหนเนี่ยผูกปมก็แค่มัดกันให้เป็นปม
นี่ผูกปมแล้วนะครับ
มัดอีกมัดไปเรื่อยให้มันหนา
ประวานบอกปมใหญ่ๆเลย
ปมใหญ่ๆเลยนะเซ็ต
ไหนเป็นแบบไหนแล้ว
แบบนี้ใช่ไหม
กับประวานเข้าที่ประวานเข้าที่ไหนไหนไปลอง
ไหนไหนแล้ว test กันก่อนเดี๋ยว test กันตรงนี้แหละ test กันตรงนี้ก่อน test ตรงนี้ก่อน
ดูสิ
ให้พ่อพูดก่อนใช่ไหม
มันไม่ตึงอ่ะ
อ๋อเชือกต้องตึง
ให้พ่อพูดก่อนลองดูแบบไม่ตึงนะดูนี่โอ้โหเชือกเยอะมาก
ไหน
ฮัลโหลวานได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน พ่อออกมาแบบนี้
อ๋อแบบนี้แบบนี้ วานได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
เราอาจจะต้องไปข้างนอกบ้านเพราะว่าต้องดึงเชือกให้ตึง
ตึงใช่ไหม
เพราะว่าปลาวานดึงเชือกไว้ยาวมากโอเคไหมครับ
ไหนว่าลองพูดตรงสั้นๆเดี๋ยวได้ยิน ยังไม่ได้ยินมันต้องตึงใช่ไหม
โอเคโอเคเราต้องเปลี่ยนสถานที่แล้วไปไป หนุนปลาวานไปอยู่สุดสนามนู่นเลยไปไปอยู่ตรงร่มไปอยู่ตรงร่ม
ว่าต้องอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงร่มเพราะมันจะตึงไม่พอปลาวานไปอยู่ตรงร่ม โอเค เดี๋ยวพ่อจะไปอยู่หลังบ้าน พ่อจะไปหลังบ้านนะพ่อจะไปหลังบ้าน
ไกลมากเลย
ดูสิพ่อจะไปได้ไกลแค่ไหน
ตึงแล้วตึง
เฮ้ย
พ่อฟังพ่อ วานฟัง
วานหยุดอยู่กับที่
เดี๋ยวมันยังไม่ตึง
เอายังไงตึงยัง
แล้ว
เดี๋ยวแม่ช่วยดูก่อนนะ โอเคตึงแล้วอ้าวเอาพ่อพูดไปเลย
ฟังได้ยิน
เดี๋ยวดูนะฟังนะพ่อพูดอะไรถอยไป
ตึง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 
แล้วประวานบอกพ่อนะพูดอะไร
พ่อบอกว่าปลาวาฬเป็นสไปเดอร์แมน
พ่อบอกว่าอะไรนะ
ว่ามันเป็นสไปเดอร์แม
อ๋อปลาวาฬเป็นสไปเดอร์แมนเอาไปถามพ่อจริงไหม
น
จริงเปล่าจริงเหรอ
มาบอลโต
ไปแล้วไปแล้ว อ่ะฟังปลาวาฬฟังพ่อพูดว่าอะไร อ่ะฟังเอาหูฟังเอาหูฟัง พ่อพูดว่าอะไร
ฮะ
อ่ะปลาวาฬพูดมั่ง
สัตว์อะไร บินบนท้องฟ้าตกมาไม่ตาย
อ่ะปลาวาฬถามว่ายังไง อ่ะมา
ถามว่า
อ่ะปลาวาฬถามว่าอะไรครับ
สัตว์อะไรอยู่ในท้องฟ้าบินแล้วไม่ตาย
ไม่
พ่อถามว่าไง
บินตกแล้วไม่ตาย
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าถูก เดี๋ยวพ่อเฉลยให้คอยดูนะ
ถูกไหม อ่ะพ่อจะไปเฉลย
มังกร
หูไม่ดีเอาใหม่
มันต้องตึงโอเค
มังกร
อาจจะไปดูปลาวาฬจะได้ยินไหม
ได้ยินไหม
อ่ะไปเฉลยเฉลย พ่อตอบว่าไงพ่อตอบว่าอะไรครับ
พิษ
พ่อตอบว่าอะไรอ่ะ
มังกร
แล้วที่ถูกต้องคืออะไร
พิษ พิษมันคือผีเสื้อ
เฮ้ยแสดงว่าอันนี้ใช้ได้
สุดสาครขี่ม้าอะไร เปลี่ยน
อะไรนะ
อะไรนะ อีกที
สุดสาครขี่ม้าอะไร เปลี่ยน
อ่ะ
อะไรนะ
เอ้า
มานี่มังกรไง ง่ายมาก
อ่ะเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
มานี่มังกรง่ายมาก
ม้านิลมังกร
แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
บายบายดูทุ่งร้องดูร้อนโอ้
ตุ้ม ถ้าปิดคลิปตุ้ม ว้าย